โอ้
พร้อมไหมครับคุณกรณ์
ไม่พร้อมแล้วครับ
เตรียมพร้อมไปขึ้นปิล็อคคี่ครับ พร้อมไหมเนี่ย
พร้อมไหมพี่
ยังไงครับเนี่ยคุณเจน โอ้โหมูตู้เลยครับคุณเจน พร้อมไหมล่ะท่าน <laughs> จะได้ขันไก่หรือเปล่าไม่รู้เราดูรถเล็กเขารถเล็กกันหมดเลยอะไอ้บิ๊กเอนดูโรนี่คืออะไรวะเนี่ย
ตัวตัวเล็กแต่ใจใหญ่พี่
โอ้โห นู่น กูบอกแล้วว่ายางต้องเปลี่ยน
แตกพี่ เกิดอะไรขึ้นแตกเหรอ เจ็บเป้าเจ็บเป้า เดี๋ยวพอเราบันเทิงกันแล้วถามก่อนว่าเจ็บเป้า
คือทิ้งกันน่ะโอ้ เออได้ได้ได้
แย่งกู
ผิดกลุ่มแล้วพี่อ่ะผิดกลุ่มแล้วเนี่ย
ตามทันเฉยอ่ะ โคตรมันเลย
มาเลี้ยวขวานะ โอ้โหโค่นมาแล้ว เฮ้ยหลบหลบหน่อย ได้ไหมครับ เออ เออ ไปเออเออไอเอไอ แทนไปละ เรียบร้อย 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 ไอ้ จริงเหรอ โดนเหรอ วู้ฮู้ วู้ฮู้ แล้วกูทำไงกูก็ต้องไปอ่ะ ทางไหนทางนี้เหรอ ทางไหนทางนี้ใช่ไหม
นี่ข้างในมีในนี่เหรอ
ทางไหนทางนี้หรือทางนี้
ทางนี้ ขึ้นนี่เหรอ
คุณนี่
ขึ้นนี่
เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย ดันเลย เปิดเลย เปิดเออ เออไปเลย โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยจมแล้วจมแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา พี่จะเดินหน้าหรือถอย
เอาเอาเอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อน
โอเค
ไม่ไม่ให้พี่เขาลบก่อนเดี๋ยวผมปัดโดนเขา
เขากลัวโดนโคลนโดน
แทนแทน
เอามึงมึงเดินคันเร่งบึ้นบึ้นแล้วเดี๋ยวกูจะโยกให้มันเกาะ ไป มึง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 นอนมึงนอนให้มันออกมึงนอนรถ นอนรถ เอาอย่าจะดันดันมาทางเนี้ยดึงรถมาทางเนี้ย
ลากลาก
ดึงขึ้นนะพี่ดึงขึ้นนะ
หนึ่งสอง
อ่า
มันเลื่อนอยู่มันเลื่อนอยู่
เออ เมฆ
โอเคตั้งได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดินเดินคันเร่งขึ้นได้เหรอ
เฮียแม่งโหดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมด้วย หนึ่งสองสาม อ้าวอ้าว ตั้งก่อนครับตั้งก่อน นะ
ไอ้ล้อหน้าก่อน
ไม่ยกล้อหน้าออกจากร่องเลย
อ้าว อ้าวดันมาครับ ต้องทีละคันต้องทีละคัน ไปเลยไปเลย มันแลกไม้เปิดก็ลื่น
แค่เนินนี้ครึ่งวันแล้ว ไหวป่ะ ไม่มันขึ้นนี่ถึงแล้วต่อมันขึ้นไม่ได้วนขึ้นไม่ได้มันตีทิ้งมันอ่ะยางไม่ขนาดดินน่ะ
สลิกแล้ว <laughs> โอ้โห
ล้านสองครับล้านสอง
เดี๋ยวเอาเนี้ยขึ้นไปทางนั้นก่อนดีกว่าครับ
ไม่ตอนนี้พี่ผมดันเดินหน้า
เดี๋ยวเอารถเล็กไปก่อนจะได้ไม่เลิก แป๊บนึงครับ ผมจับ ผมจับอยู่ผมจับ ไปผมจับอยู่ผมจับอยู่
โอ้ย
เฮ้ยนี่ง่ายแล้วพี่ ง่ายมั้ง <laughs> ไหน ทางนั้นไปได้ปะ
ไม่มันมีต้นไม้ใหญ่ขวางอยู่นี่
อ๋อเอางั้นก็ต้องรถเขาน้องเข้ามานี่ดิ
ไม่รถไปได้รถเล็กก็ไปได้
นี่นะ ลงนี้นะ นี่จมนะ ผมช่วยจับช่วยจับอยู่ครับช่วยจับอยู่ เดินเดินเดิน เดินโอเคโอเคโอเค โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้มจะล้ม
พี่หักหัก
จับไว้จับไว้
พี่หักตรง
อ่าหักตรงนะ
หนึ่งสองไป
โอ้โหจับบานเลยพี่ไม่ล้มอ่ะ
หนึ่ง
อ่าไป
หักตรงเอ้
ไม่ไม่กลัวล้มแต่ขี้เกียจยก
พอพอพอ ชิ้นรับตอกนู้นด้วย
ชัว ชัวร์เปล่า
รอดได้
เฮ้ยมึงยิงฉุบกันนี้ใครชนะกูไปทางนั้น ยิงฉุบกันเลย
ไปทางนี้ได้แพ้เก่งมา
เอากูยิงฉุบกูไปได้หมดอ่ะยิงฉุบอ่ะ
ชิ้นมันแปลงนี้แล้วไง
ไปลงแล้ว
ว้าว ว้าวว้าวว้าวไอ้เหี้ย ว้าว ว้าวว้าว ไอ้ ว้าว ว้าว
ไอ้เหี้ย มาช่วยดิสัตว์
แล้วก็ก้มหัวนะชิวพ้นหัวคนไม่พ้น ก้มก้ม
ครับพี่
พี่เดี๋ยวเฮ้ยอย่าลง
ลงขวาลงขวาคือเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักก่อน
นั่นแหละพี่ไปอีกนิดนึงตรงเลย ไปตรงไป
ชวนหน่อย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  แรงๆเลย
ไปเลยไปเลย มาทางนี้ได้ทางนี้ได้มา
เลย
แรงๆเลย ไม่ต้องกลัวเรื่อง
ตรงตรงตรง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปไป ไปไปอีกไปอีก
ไป
ไป
เอา เอาเดินเออ ไป ไป โอ้โหลื่นไอ้เหี้ยมึงต้องตัดคัดลงทุกคันแหละ โอ้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องส่งไปนะ
ใช่ใช่พี่ต้องส่งส่งส่งตามร่องไปเลยพี่
ไอ้ไอ้ไอ้เชน
เดินเดินเดินเบา
ไม่ใช่มึงต้องมึงต้องจริงๆมึงไม่ต้องตัดคัดก็ได้นะมึงส่งตัวดีๆก็ได้นะดินมันแข็งอยู่เออ
ครับไปเลย
เพราะว่ามึงอยากแค่จะตกร่องก็พอ
เลยพี่ไปเลยได้แล้วได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ต้องส่งแล้วไหลไหล
ขายาวง่ายเลยเฮีย เออ เออเออ
เหงื่อเข้าตาพอดี ตายไว้ตายไว้ ตายไว้อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก อ่าลงร่องแล้วไปตามร่องพี่
อะไรนะ
ข้างบนมีที่เล่นน้ำใช่ไหม
โอ้โห ยังกับทะเลสาบอะข้างบนน่ะ เออ
เราทำมาเพื่อจะไปเล่นน้ำข้างบนใช่ไหม
ใช่
โอเคได้
พี่ ผมโดนยึดรถ
<laughs>
ผมไม่สามารถขับลงมาได้
เฮ้ย
ผมโดนยึดรถไปแล้ว
เป็นไงชิน
ง่าย
ง่ายเนาะ ไอ้เฮียง
เบื่อต้องมารอ
เฮ้ยคือแค่จะบอกว่าตอนเนี้ยน้ำหมดแล้วนะ ไม่มีร้าน หมู่บ้านเลย
ชิบหายแล้ว
ผมมีไง
เซฟน้ำกันนะ
เดี๋ยวผมกรอกก็ได้
เออแค่นั้นเอง
มีแต่ว่าน้อยแล้วล่ะ
ตัดไผ่อะใครมีมีดอะ
มีไผ่สีฟ้า
มีอยู่
ตอนนี้โซ่ติดไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ยาง เรียบร้อยถอดบังโคลนดีกว่า สองชั่วโมงแล้วครับ
ตรงนี้ปั่นยากไหมหรือง่าย
ขึ้นซ้ายไว้พอเป่าเสื้อเป่ากางเกงอย่าไปใส่ขวดเดี๋ยวเผลอเอาขวดทิ้ง
ถึงแพนะ
แล้วก็นั่งแพเข้าหมู่บ้านเหรอพี่
ใช่
นั่งนั่งแพลงแพก็ถึงแล้วไม่มีที่เล่นเรามีแค่ตรงนี้
ไม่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 มีอีก
ก็ผมถามไกด์มา
เหรอ
แม่มึงก็มายกมายกรถชดใช้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะพี่เกินไป
หนึ่งสองสาม
สุดยอด
โอ้โหพี่แข่งพี่ออกกำลังกายด้วยไหม
ฟิตเนสเดี๋ยวนี้ แข่ง
โอ้แล้วพี่ดันหลังผมเพื่ออะไรครับเนี่ย
ไปขึ้นเลย ขึ้นคอ
ผมจะตบแต่แต่ขาผมฝังในดิน
ยิ้มมีความสุขเลยอ่ะ
หมอเขายกรถ
ลึกพี่
ลึกไงลึกไง
ลึกสองฝั่งเลยพี่
เรียบร้อยตั้งครับตั้ง
มาแล้วมาแล้ว สุดยอด โอ้ยสายตื้นสายสาย
ลึกอ่ะ
เฮ้ยมีอีกไหม
ไอ้ยี่บอกให้ให้ย้ายมาทางนี้แม่งเปิดตรงเฉยเลย
ไอเราก็นึกว่าไม่ลึกไง
ก็เขาบอกอยู่ให้ซ้าย
กูบอกว่าอย่าไปทางนั้นให้ย้ายย้ายมาข้ามมันคอร์สได้มันคอร์สมันไม่
เราดึงแล้ว
ดันตะโกนซ้าย
ฝั่งฝั่งแล้วฝั่งแล้ว
แม่งพุ่งไปเลย
ก็ต้องยกเลยดึง
นู่นรอหน้าอยู่นู่นแล้วถึงจะข้ามได้
เอาไงคำนี้ เดี๋ยวไปทางนู้นเลย พี่จะข้ามไหนเนี่ยข้ามฝั่งถอยหลังนะ
เอายิ้มหน่อยเร็ว
เอาเร็ว
เฮ้ย โอ้ เออ เอาปล่อยไปปล่อยคนละมั้ง ไม่ได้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 หน้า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 ได้ต่อ โอ้ยล้ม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  ไม่ต้องไม่ต้อง ปล่อยมันล้มไปเลย
โอเค
เพราะท่านประคองมันจะเสียแรง
ทำไมรถมันยังไม่ตั้งอ่ะ
ครับ ไอ้กันเข็นให้กูถอยลงหน่อยดิ แค่ไปร่องเนี้ย มันปีนได้ เห็นเลยเห็นเลยหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเออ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 เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บนะ ถึงยัง
ยัง
ออกไหมไม่มีเลยขออีก
ยกอีก
ตั้งตั้งเลย
อีกตั้งจับเลยจับหัว
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็ปิด
พี่มายืนฝั่งนี้
เยอะว่ะ
มันเหมือนอีกหน่อยว่ะพี่
มันต้องอีกหน่อยว่ะ
ดีโชคโชคดีคือมันเข้าสูบนี้นะพี่
แล้วรู้ได้ไงจะไม่เข้า
เออ
ไม่ก็เครื่องมันหมุนแล้วไง
อ๋อมันหมุนแล้ว
เออ
เอาต่อ
อ่ะต่อพี่ ไปเรื่อยๆพี่ไปเลยเนี่ยเอาน้อยแล้วพี่
ได้ยัง
ยาวเลยพี่
ทั้งหมดเลย
เอาทั้งหมดเลยพี่ ไปเรื่อยๆพี่
โอ้ยน้ำมันเข้าจริงด้วยว่ะ
ก็เข้า
เฮ้ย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 ชินชิน
หมดเหมือนกันพี่
หาไม่มีแรงเหยียบ
ไอ้ต้นเดี๋ยวก็พุ่งลงน้ำไปหรอก
ใจเต้นแรง
แทนครับเป็นไงครับแทนทริปนี้
ไม่รู้จะบรรยายไง จริง สุดจัดเลยจริงผมต้องขอขอบคุณพี่นัน มากๆครับ
ทำไมครับ
ชี ชีวิตนี้ผมไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วพี่ โอ้สุดเกิน
ครบทุกอาการครบทุกรส
เออครบดีกันดีครบ
ครบทุกอันรส
ดีนะไม่มีดันเนินเยอะๆนะเออ
อารมณ์เหมือนอยากเล่นน้ำอ่ะ
โดดเลยได้ไหมอ่ะ มึงกินคนเดียวเนี่ยมึงไม่เกรงใจคนไม่มีกินเลยนะเนี่ย ดูดิอ้าวดู อะไรอ่ะเนี่ยอะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
การถอดรองเท้าเหรอ มาชุดเต็ม
สดชื่น